ทวีคนเดิมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง แฟนช่อง ของตาวีสุขุทุกคนครับ คลิปนี้นะครับได้รับแนวทาง ด่วนๆนะครับปล่อยตองวดคือของลุงส่ง นะครับลุงส่งเพิ่นแตก ศูนย์หกตรงๆพี่น้องนะครับสำหรับรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาหมู่บ้านนี้นะครับ ลุงส่งแตกที่ศูนย์หกตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแอดถือโอกาสรีบลงทางอำเภอชุมแพทางบ้านแอด นะบรรยากาศช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับนำเสนอตัวเลขแนวทางของลุงส่งทางจังหวัดอุดรธานี ในอุดรใดเนาะพี่น้องผมลืมกันว่าจังหวัดใด <laughs> ขอโทษขออภัยจะเอ่ยชื่อมาถึงแล้วลุงส่งเด้อ นะครับ ครับพี่น้องนะครับก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขฟังตัวเลขกันขอเกียงข่าว เอฟ ซี สำหรับผู้เข้ามาใหม่สำหรับผู้เข้ามาเบิ่งในคลิปของ วงในเลขเด็ดวงในนะครับ เลขลับวงในเลขวงในล่ะพี่น้องนะครับพี่น้องคอมเมนต์มานะพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิบ่ฮู้ว่าแอดเป็นคนแบบใด นะครับแอดเป็นคนดีนี่ล่ะพี่น้องเป็นคนปกติแล้วแต่ก่อน ร่างกายแข็งแรงเจ็ดสิบกิโล นะครับตั้งแต่เริ่มโควิดมาแอดก็เริ่มแพ้สารเคมีเมื่อกำบ่เข้านะครับแล้วก็เป็นกรดไหลย้อน แล้วก็มีโรคประจำตัวมาเริ่มตั้งแต่เริ่มโควิดสองพันสิบเก้าพี่น้อง นับเริ่มมาแล้วก็เมื่อก็เป็นกำบ่เข่าเป็นคนพิการเป็นร่างกายบ่แข็งแรง นะครับเป็นคนพิการมือแล้วพี่น้องนะครับเป็นคนพิการมือเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องว่าเป็นหยังคือไหวบ่งามแท้ คือบ่เหยียดมือดีๆเหยียดได้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง เหยียดได้ข้างแล้วซ้ำนี้พี่น้องพี่น้องก็สังเกตว่า นะครับ พวงมาลัยอยู่แขนเต็มข้อเต็มแขนอยู่สังเกตบางหันก็พ่อ นะครับบ่ต้องไปสังเกตแนวอื่นนะครับเมื่อก็กำได้ซ้ำนี้งะได้ซ้ำนี้ กำได้ซ้ำนี้สุดแล้วพี่น้องงะได้ซ้ำนี้ได้พี่น้องเด้อข้างนี้คือกันกำได้ซ้ำนี้งะได้ซ้ำนี้นะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มานะครับในทางที่เสียหายกกรุณา หยุดคอมเมนต์เด้อนะครับเลขคนอุตส่าห์มีน้ำใจให้มาเลขวงในนะครับคอมเมนต์ขี้ๆดักๆนะครับจักมาคอมเมนต์อีหยังนะครับเนาะเพิ่นเบิงแสนกว่าคน นะครับคลิปนั้นคนดูหนึ่งแสนกว่าพี่น้องนะครับหนึ่งแสนกว่าวิว นะครับมีผู้คอมเมนต์เสียหายอยู่ประมาณห้าคน หนึ่งแสนกว่าคนมีคนคอมเมนต์ที่ไม่ดีผู้หนึ่งว่า บ่เสียดอก ผู้หนึ่งว่า จ้างขี่ก็บ่เข้า เลขลับเลขดักผู้หนึ่งว่าพี่น้องนะครับเราผู้หนึ่งว่าเว้ามากพูดมากน่ารำคาญผู้หนึ่งว่าน่าเบื่อเมื่อไหร่มึงจะให้ตัวเลขนะครับพี่น้อง ฟังผมสะกอน นะครับ หากพี่น้องบ่เข้าใจในจุดนี้ หากพี่น้องบ่เปิดใจกว้างรับฟังคนอื่น พี่น้องก็จะอยู่ในถ้ำ อยู่ในกระดองเต่า นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลมันก้าวกระโดดแล้ว นะครับ เจ้าก็อย่าไปอยู่ในถ้ำในกระดองเต่านะครับการทำคลิปแต่ละคลิป แจ้งบอกก่อนนะครับ การทำคลิปแต่ละคลิปมีเวลาทำคลิปอยู่ แปด ถึงสิบนาทีขั้นต่ำ ทางช่อง YouTube แต่ละช่องจะทำอยู่ขนาดนั้น นะครับถ้าเฮาปล่อยตัวเลขลงไปเลยลำพังตัวเลขแค่หนึ่งนาที นะครับเหลืออีกเก้านาที ผมที่เว้าให้ไผฟังล่ะพี่น้อง นะครับเหมือนกับหนังขายยา หนังขายยาเขาไม่ฉายหนัง คืนหนึ่งคืนละหนึ่งเรื่อง นะครับเขาฉายไปได้ม้วนหนึ่งปุ๊บก็เปิดไฟขายยาขายยาจีกระตึกตาคาดน้ำขาวนะครับยาประดงแก้มดลูกมดเลือดนั่นแหละสมัยผมเป็นเด็กน้อยเปิดไฟขึ้น นะครับขายยาขายยาจีกระตึก นะครับขายแล้วแล้ว แต่ข้างฉายหนังต่อพี่น้องก็ยังอดทนรอฟังได้ นะครับเหมือนกันพี่น้องนะครับทุกอย่างเราทำงาน นะครับทำงานเฮาลงคลิปเป็นช่อง ต้องให้ทาง YouTube เพิ่นเพราะว่ากำหนดเพิ่นมีกำหนดให้สิบนาที เฮาต้องทำให้ถึงกำหนดถ้าผมทำไม่ถึงกำหนด ผมลงคลิปได้แต่ว่าผมบ่มีค่าน้ำมูกน้ำมันเปล่าประโยชน์ แล้วเราจะทำไปทำไมนะครับ แล้วเฮาจะไปหาเสาะตัวเลขมาให้พวกเจ้าเฮ็ดหยัง นะครับนี่คือ อ่าเหตุผลของคนทำช่องนะครับบ่แม่นว่าเห็นแก่ได้แก่เอาน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากว่าจะได้มาแต่ละคลิปตัวจะได้มาแต่ละตัวเลขนะครับกว่าจะลงคลิปกว่าจะตัดต่อตัวจะอัปโหลด เจ้านั่งอยู่บ้านซื่อๆน่ะเอามือกระดิกใส่โทรศัพท์ซื่อๆนั่งกล้วยห่างแกกี่ดังรวยๆเบิ่งแค่เขาแค่นั้น ต้องมีน้ำใจดูบ้างนะครับบ่แม่นว่าเว้าหลาย นะครับเขาเว้าเว้าแค่สิบนาทีฮอดสิบนาทีก็เศร้าบ่อยากเว้าจักหน่อยเมื่อย นะครับผมพูดตรงๆเหนื่อยเพราะว่าผมก็ป่วย ผมก็ร่างกายไม่แข็งแรงไม่อยากพูดถ้าผมไม่ทำงานผมก็ ลงคลิปไม่ได้ถ้าผมไม่พูด ทาง เอ ไอ เพิ่นตรวจจับ มันนั่งโจโลยิ้มอยู่ซื่อนี่ ก็บ่ได้ ช่องจะถูกบล็อกทันที นะครับเราต้องพูด จนถึงเวลา นะครับ ให้เข้าใจในจุดนี้เด้อ สำหรับคนที่ อ่าว่าผู้อื่นนะพี่น้องนะครับอย่าไปว่าผู้อื่น นะครับตัวเองมันบ่ดีลื่นเขาดอก นะครับค่าดีบ่ว่าคนพี่น้อง นะครับเบ้าให้ฟังแค่นั้นก็คงจะเข้าใจนะครับเนาะ เอาสำหรับเลขลุงส่งนะครับ ลุงส่งนะครับ อ่าเพิ่นให้มา ศูนย์หกพี่น้อง ศูนย์หกออกศูนย์หกพี่น้องสำหรับเลขลุงส่งได้พี่น้องเด้อรัฐบาลไทย นะครับรัฐบาลไทย นี่ก็ของลุงส่งพี่น้อง นะครับ แตกศูนย์หกตรงๆพี่น้องของลุงส่ง นะครับนี่คือหลักฐานวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคือผลงานของลุงส่ง นะครับมอบให้พี่ให้น้องได้เบิ่งในช่วงน้ำกัน บัดนี้มาเบิ่งวันที่สิบหกกันยายน สิบหกกันยายนนะครับแนวทางรัฐบาลไทยของลุงส่ง ปล่อยต่องวดหลังจากแตกศูนย์หกตรงๆพี่น้อง ปล่อยต่องวดนะครับวิ่งหก รองที่สี่นะครับ เลขเพิ่นพี่น้องวิ่งหกรองสี่ นับเด่นที่ตัวหกเด้อพี่น้องเด้อนี่บนล่างเลขเพิ่นพี่น้อง วิ่งหกรองสี่เด่นหกรองสี่ สำหรับชุดสามตัวนะครับสามตัวของลุงส่งนี่ เจ็ดหกเจ็ด นะครับเจ็ดหกเจ็ด แล้วก็ห้าหกเจ็ด แล้วก็หกหกหนึ่ง แล้วก็สี่หกเก้า นะครับสี่หกเก้าสี่เก้าหกนี่แหละพี่น้องนะครับนี่ของลุงส่งวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเลขชุดสองตัวนะครับของลุงส่ง นะครับฟันธงมาเป็นที่เรียบร้อยให้ตองวดก็คือ หกหนึ่ง หกเก้า หกสามหกเจ็ด สี่สามสี่เจ็ด ตัวเน้นๆตัวที่เพิ่นวงกลมตัวที่เพิ่นฟันให้ ก็คือหกหนึ่ง หกเก้าหกเจ็ดได้พี่น้องเด้อมีสามชุดสามหางที่เพิ่นฟันธงมา นี่คือเลขลุงส่งขอให้โชคดีขอให้ร่ำขอให้รวย ลุงส่งนะครับขอบพระคุณอาจารย์ลุงส่งหลายๆเด้อสำหรับแนวทางในงวดวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเอาแนวทางเพิ่นฟันที่หกหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้ นะพี่น้องเห็นพี่น้องชมน้ำกันสำหรับผู้ชื่นชอบผู้ชอบก็จัด ผู้ไม่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่าง นะครับแอดทวีคนเดิม นำเสนอแค่เพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสนับสนุนพี่น้องซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันเพียงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทักทายคลิปแล้วนะครับผมทวีคนเดิมขอบพระคุณลุงทรงหลายๆที่มอบแนวทางมาให้ในครั้งนี้นะครับขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศขอบพระคุณทุกความหักความแพง ขอบคุณทุกความเมตตาของพี่ของน้องที่เขามาติดตามรับชมช่องทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องนี้ นะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญทางกทม นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ของลูกของหลานที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้ นะครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องความเจ็บจะสิได้ ความไข้ยาสิได้มีมาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเงินทองอะไรมาเทมาคือจังสายน้ำบอกขาดสายกระเป๋าตุงตุงกินยาบกยกกะยาได้ลงเด้อพี่น้องเด้อหักกันแพงกันด้วยการกดไลค์ด้วยการกดแชร์เป็นกำลังแรงแชร์แรงใจให้กันพี่น้องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากไว้นำช่องน้อยๆทวีคนเดิมขอขอหอยขอแขนน้ำอีปาอีลุงอีพออีแม่เอื้อยอายน้องนุ่งลูกหลานสู้ขู่ส่วนพี่น้องสวัสดีครับ